นี่ค่ะ เดี๋ยวใส่ดินก่อนนะคะ ใส่ดินนะคะ ดินในการเพาะชำต้นไม้ครั้งแรกนะคะ เป็นการอนุบาลนะคะ เป็นการเพาะชำอนุบาล ก็คือการนำมาปลูกใหม่อย่างนี้ เราจะไม่ใส่ปุ๋ยใดๆนะคะ มีแค่ใยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวสับละเอียด ดินถุงธรรมดานะคะ แล้วก็มีใบก้ามปูสับละเอียดนะคะ สวนสวยจะสับนะคะ ให้มันละเอียดเพื่อเป็นการย่อยสลายได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ พืชของเราบอนของเราสามารถดูดซึมนำมาใช้ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ นี่ อันนี้ก็คือเราเตรียมไว้นะคะ ดินเพาะกับดินปลูก แตกต่างกันนะคะ ดินเพาะ อันนี้ก็คือดินเพาะนะคะ ดินปลูกสวนสวยได้ลงไว้แล้วนะคะ ดินปลูกใส่ จะใช้สำหรับกรณีแบบนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนกระถางนี่ค่ะ เหมือนอย่างต้นพิงค์สปอร์ตตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ เริ่มใหญ่คับกระถางแล้ว เราจะเปลี่ยนไปปลูกในกระถางที่ใหญ่ขึ้น ตัวนั้นเรียกดินปลูกนะคะ ที่สวนสวยลงไว้เป็นคลิปประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะคะ เพื่อนๆไปย้อนดูได้สูตรนั้นก็คือจะช่วยในการ จะช่วยให้พืชเหล่านี้นะคะ พืชที่ต้องการ การมีสีที่ใบแบบนี้ค่ะ จะให้ใบเขาเข้มขึ้นตัวนั้น เพื่อนๆไปย้อนดูได้เลยนะคะ นี่ก็คือเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ดินปลูก ดินเพาะคนละดินนะคะ ทุกคนให้ทำความเข้าใจกันแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่สารอะไรลงไป ปุ๋ยลงไปนะคะ ในปุ๋ยมีความเป็นกรดเป็นด่างอะไรเยอะแยะนะคะ แทนที่ ต้นไม้ของเรานะคะ ที่เรานำไปเพาะเขาจะเกิดนะคะ เปื่อยเน่าตายนะคะ เนื่องจากความเป็นกรดเป็นด่างของปุ๋ยนะคะ ที่เราใส่ลงไปนะคะ ในที่เราผสมลงไปในดินนะคะ เพราะฉะนั้นการเพาะต้นไม้เล็กๆนะคะ ควรจะเพาะด้วยดินที่เป็นดินที่ค่อนข้างสะอาดนะคะ ไม่มีแค่อินทรีย์วัตถุนะคะ ที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์เท่านั้นจะดีมากๆ โตเร็วนะคะทุกคน แล้วเพื่อนๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าเห็นรากเขาเยอะเกินไปนะคะ เราสามารถตัดแต่งก่อนนำลงกระถางได้นะคะ เราตัดออกค่ะ เราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะดูดซับอาหารได้น้อยหรือเปล่า เราไปตัดรากของเขาไม่นะคะ ยิ่งตัดก็ยิ่งโตนะคะ ต้นไม้ของเรา ถ้าไม่ตัดไม่แต่งรากนะคะ ปล่อยไปนานๆ เขาจะเหมือนเป็นรากเก่า รากเน่า รากฝ่อนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งย้ายกระถางเข้าใหม่นะคะ มันจะไม่เป็นผลดีกับต้นไม้ของเรานะคะทุกคน นี่เราก็ทำการปลูกนะคะ เหมือนอย่างที่บอกปลูกบอนนะคะ อย่าปลูกลึก เรานำลงไปวางในกระถางจัดรากให้เขาสวยงามนะคะ สามารถเดินได้นะคะ อย่าทำเป็นกระจุก อย่าปล่อยให้เขาเป็นกระจุกกระจุกอยู่นะคะ ก็คือขยายรากของเขาให้ไปรอบๆนะคะ แผ่ให้ไปรอบๆกระถางแบบนี้นะคะ แล้วเราก็กลบดินลงไปนะคะ นี่ เราอย่ากลบ <coughs> เราอย่ากลบลึกนะคะ อันนี้ก็คือดินเขายังไม่แน่นนะคะ เราใส่ลงไปแบบนี้เรากดนะคะ กดลงไปนะคะ กดลงไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอเราใส่น้ำเข้าไปนะคะ ดินเขาจะยุบลงไปนะคะ มันจะพอดีเลย ก็คือเอากลบแค่เง่าเขานิดหน่อยให้รากเขาลอยให้รากเขานะคะ แผ่ออกไปด้านข้างกระถางแบบนี้นะคะ แล้วดินเขาจะยุบนะคะ เดี๋ยวเราลดน้ำเลยค่ะ นี่เห็นไหมนะคะ ดินเขาจะยุบนะคะ ทุกคนยุบลงไปมันจะพอดีเลยค่ะ นี่รอให้น้ำซึมนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะทุกคนปลูกบอนนะคะ ปลูกบอนง่ายมากๆเลย นี่ค่ะ ส่วนเสร็จแล้วแบบนี้นะคะ เรานำให้เขาไปพักฟื้นนะคะ พักฟื้นในร่มนะคะ ร่มที่ไม่มีแสงแดดไม่ต้องรำไรนะคะ เขาจะฟื้นตัวได้เร็วนะคะ ทุกคน และวิธีการแยก กระถางย้ายกระถางแบบนี้นะคะ ควรทำช่วงบ่ายช่วงเย็นนะคะ เพราะว่าต้นไม้เขาจะฟื้นตัวในช่วงกลางคืนนะคะ ช่วงกลางคืนจะมีอากาศใน จะมีน้ำปริมาณน้ำนะคะ ความชุ่มชื้นในอากาศนี้ค่อนข้างสูงนะคะ จะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ ต้นบอนของเราไม่เหี่ยวเฉานะคะ ทุกคน การย้ายกระถางต้นไม้เพราะเปลี่ยนกระถางอย่างเงี้ยค่ะ เราควรทำในช่วงเย็นนะคะ เพราะว่าเขาจะได้พักฟื้นตัวในช่วงกลางคืนนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการปลูกต้นไม้นะคะ มันมีเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีส่งผลให้ต้นไม้ของเรานะคะ มีการเจริญเติบโตที่ดีค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เราจะเอาไปพักไว้ใน ร่มนะคะ ที่อยู่ข้างบ้านเรานะคะ จะไม่ให้เจอแดดเลย จะได้เจอแค่แสงสว่างนะคะ ประมาณ1อาทิตย์นะคะ เขาจะสดชื่นนะคะ สามารถเอาไปส่งให้ลูกค้าได้เลยค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าเพื่อนๆฟังจบนะคะ คลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ที่ชอบปลูกต้นไม้ และก็เล่นบอนสีมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้กำลังเป็นกระแสฮิตกันมากๆเลยค่ะ นี่ก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่สามารถดูแลต้นบอนของเรานะคะ ได้จริงค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งไว้ให้สวนสวยด้วยค่ะ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้สวนสวยได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ การเพิ่มขึ้นมาของยอดซับ1ครั้งนะคะ สวนสวยจะมี กำลังใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราได้ถ่ายทอดออกไปนะคะ ได้แชร์ออกไปเหมือนมีคนสนใจเป็นกำลังใจที่สวนสวย มันเป็นกำลังใจที่ดีให้สวนสวยได้ทำคลิปอื่นๆต่อไปได้นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ